ตอนที่ผมอยู่ประเทศไทย ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือ ทำไมปัญหามัน เยอะไปหมดเลย เวลามองไปทางไหนเราก็รู้สึกว่าทำไมเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมปัญหาง่ายๆแค่นี้ไม่ถูกจัดการสักที แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ หรือมันมีโครงสร้างอะไรบางอย่าง ที่ ทำให้เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้ชุมนุมในไทยออกมาเรียกร้องมันคือการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้าง มันคือความพยายาม ที่อยากจะเห็นประเทศไทยพัฒนาที่อยากจะเห็นประเทศไทยดีได้มากกว่านี้ เรา ต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง สำหรับผม มันคือช่วงเวลาสำคัญ ในประวัติศาสตร์ไทยช่วงเวลาหนึ่งเลย ผมเชื่ออย่างนั้นว่า ช่วงเวลานี้คือเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้า เราลงมือทำ มันมีความเป็นไปได้สูงมากที่เราจะสร้างผล ในแง่บวกต่อประเทศได้อย่างจริงจังระยะยาว แต่ถ้าวันนี้เราไม่ออกมาทำอะไร มันก็เหมือนกับการเสียโอกาสให้ปล่อยเลยไป แล้วก็ เราไม่รู้จะมีโอกาสอย่างนี้ มาอีกตอนไหน